ผ่อนชักโลกก็อืมเขาชอบปล่อย แล้วก็มาสเกลเห็นไหมครับ นี่ บีบสังเกตไรผมด้วยครับเพราะบางคนเจ็บ
มือจะมาไหมมือนี้เอาลงมาเลยหมดเวลาโอเคช้ำเลยช้ำน้อง
อืม
ว่านกินยาสองเม็ดอยู่แล้วเอายามาอย่าพารา
ไม่ได้
นะบอก
ครับ
ไม่ทำแล้วไม่เจ็บคลายอะไรเป็นอยากแก้ปวดนะนี่เอา
อืม ดีขึ้น
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูต้องมีมีเยอะ
นี่มาอยู่ใต้อ่า วันทู
ไปไปกินข้าวแล้วเจ้า
อื ม
นี่กินข้าวแล้วเจ้า
เอาดีเนาะ
พากันไป
กล่าวเลย
บอบอเดี๋ยวต้องต้องมาปรึกษากันพวกอาจารย์ไม่ได้ไปคนนั้นทั้งกลุ่มนะ
อ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยว กินแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่ามาเข้าคอร์สตรงนี้ทราบจากที่ไหนคะ
อ่าหนูติดตามครูเดชอยู่แล้วค่ะ ทาง TikTok แล้วก็เคยทักไปถามครั้งหนึ่งว่าแกรับสอนไหมแกไม่รับสอน
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้เห็นในคลิปวิดีโอว่าเออแกมาเปิดสอนที่ยุโรป แล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ ก็เลยรีบสมัครเลยเลย
แล้วไม่ทราบว่าปกตินี่ก็ทำงาน
ใช่ค่ะทำงานใช่ค่ะ
ด้านนี้อยู่แล้ว อยู่เมืองอะไรคะ
อยู่เมืองอ่าถ้าที่อาศัยอยู่อยู่ริแกเรตค่ะ แต่ว่าทำงานอยู่ที่รอตเตอร์ดัม
ค่ะ
ค่ะ
มีร้านของตัวเองหรือว่า
เพิ่งเปิดร้านของตัวเองที่อ่าทางใต้หน่อยค่ะเวอร์เกนเดลค่ะ
อืม ทำงานนวดมากี่ปีแล้วคะ
ทำงานนวดมาหนึ่งปีค่ะ
แล้วเพิ่งทำเนาะ
ค่อนข้างน้อยค่ะ
ค่ะก็เลยมาเรียนเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
แล้วในแบบอะคะ หาที่ไหนได้คะเนี่ย หรือว่าผัดกันเป็น
หนูเพิ่งมารู้จักกันที่ตรงนี้แหละค่ะ เอ่อพี่ตามเขาได้เลยค่ะ
ค่ะ
อีกนิด
Feel very good.
U spreekt het Nederlands?
Oh ja, ja zeker.
Ja, oké. Nou, ik ben wel nieuwsgierig. Waarom bent u hier?
Ehm, mijn lerares, Marjorie, die, eh, die vroeg me of ik ook wilde komen. En eh, ja, dat leek me heel leuk.
Ja.
Vandaar.
En u masseert zelf dat ook?
Eh, ja, ja, eh, vooral vrienden en familie, maar eh, het is wel mijn bedoeling om mijn eigen praktijk te beginnen.
Wat leuk. U bent ook heel apart. Eh, een Thai en andere Nederlanders.
Ja,
<laughs> andersom, andersom.
ja, ja, andersom. Ja, nee, ik snap wat je bedoelt. Ja, nee, klopt.
Ja. En kent u de อาจารย์เดช
Wie?
อาจารย์ dat is de meester.
Oh, de leraar. Eh, nee, nee, ken ik nog niet. Nee, Marjorie die heeft me aan hem voorgesteld.
อ่ะโอเค หมดยัง?